ทุกคนก็ไป year plan ได้ความรู้ได้กำลังใจได้ทุกอย่าง แต่ว่าหลายคนยังไม่ได้มี action plan เลยวันสุดท้ายเราจะ action plan กัน คือเราจะวางแผนกันว่าโอเคเราจะทำอะไรยังไงนะก็ทุกอย่างอยู่ที่เราคิดก่อน เราคิดว่าเราจะเหมือนเราสร้างบ้านนะครับ เหมือนกับเราสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ย บ้านเราคิดก่อนว่าบ้านเนี่ยเราจะเอาบ้านแบบไหนอะอ๋อบ้านต้องเป็นแบบนี้มีห้องสองห้องมีระเบียง คือมันต้องจินตนาการก่อนเกิดความคิดก่อนว่าในจินตนาการของเราในภาพฝันของเราเนี่ยบ้านหลังนี้จะต้องเป็นยังไง แต่มันยังไม่เสร็จเลย จะต้องหาช่างสถาปนิกมาเขียนแปลนไอ้สถาปนิกมาเขียนเนี่ยมาเขียนตามความต้องการของเราว่าเราอยากได้แบบไหนยังไงเขาก็เขียนตามความต้องการของเรานะมันก็ยังไม่เสร็จอีกนะ ช่างที่มาทำช่างมาทำช่างต้องทำตามแผนที่เขียนถ้าทำผิดบ้านพังได้ เพราะนั้นก็ต้องทำตามแผนและในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้าน ก็ต้องมีการติดตามเป็นระยะระยะว่ามันไปถึงไหนถึงไหนยังไง เปรียบเสมือนพวกเรา วันนี้เราคิดบอกว่าพวกเราความคาดหวังของพวกเราคือต้องการติด MDRT ถ้าเราขายแบบเดิมๆไม่ยกระดับโอกาสติด MDRT ก็ไม่มี การที่เราได้ชดเชย 10% ในห้องนี้เกือบทุกคนที่ได้ชดเชย 10% จาก FYP ก็ไม่สามารถได้ แต่ถ้าใช้ concept กลยุทธ์ที่เราคุยกันนี่กับพี่ไหวเนี่ยแบบนี้เนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ชดเชย 10% มีแน่นอน ถึงแม้ตัวนี้เก็บเบี้ยแค่คอมมิชชั่นแค่ 7% แต่เบี้ยมันใหญ่อะเบี้ยใหญ่คือเก็บเบี้ยมาล้านนี่คอมมิชชั่นได้ 7% จริง แต่ 10% คุณได้นะอันนี้คือกลยุทธ์ ทีนี้ไอ้แบบกลยุทธ์แบบนี้เนี่ยคุณดูพี่ไหวคุยเมื่อกี้รู้สึกว่ามันใช่ไหม
มัน
รู้สึกโอเคใช่ไหม
โอเค
ให้คุณมาคุยแบบพี่ไหวได้ไหม
ไม่ได้
แสดงว่าคุณต้องเรียนต้องฝึกแสดงผมคุยกับพี่สวัยว่าเราจะจัดคอร์สนี้
ฝึก
เดี๋ยวเราหาจังหวะหาโอกาส แล้วรับสมัครนะไม่เกณฑ์ว่ามารับสมัครใครจะมาเรียนนะเท่านั้นนะเพราะแบบนี้พี่ไหวพูดแบบนี้มันพูดดูเหมือนโอเค แต่เขาฝึกใช้เวลามา20-30 ปี เพราะนั้นวิชานี้ไม่ได้หาง่ายๆที่คุณจะได้เรียนได้นะครับ เราคาดว่าเราปิดบัญชีให้ไตรมาสนี้มันสวยหรูหรือว่ายังไงตอนนี้ก็คือใช้แบบนี้ก่อน แล้วเราจะจัดคอร์สนี้ขึ้นมานะและให้ทุกคนได้เรียน และเราจะเดิน concept กลยุทธ์นี้กันมะเร็งเกษียณ บุคคลสำคัญและก็ key man เพื่อบรรลุเป้าหมาย Innovation ของเราให้บรรลุผลสำเร็จคือทุกคนต้องรวย
รวย
โอเคไหมทุกคนต้องรวยวันนี้ปิดประชุมก่อนนะครับปิดประชุมวันนี้ครับ
โอเค รวย
แล้วก็ถ่ายรูปกับอาจารย์พรุ่งนี้นะครับอ่ะ ซึ่งความคิดนี้อยู่ที่คุณคิด ก็เหมือนกับคุณจะดีไซน์หน่วยของคุณว่า คุณต้องการมีตัวแทนกี่คน คุณก็ต้องคิด หลังจากนั้นแล้วมันยังไม่เสร็จไงอันคืออยู่ในความคิดของคุณ คุณต้อง plan คุณต้องเขียนแผนเขียนแบบ นะว่าจะต้องมีกี่คนกี่คนกี่คนต้องทำยังไงต้อง recruit ยังไงวันละกี่คนยังไง คือมันต้องมีแผน แผนยังไม่เสร็จอีก เขียนแผนวันนี้ไม่เสร็จต้องลงมือทำต้องลงมือทำอย่างจริงจัง เหมือนที่ผมกับพี่ไหวตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยไม่เคยหยุดเลย วิ่งแบบเต็มที่ทั้งขายทั้ง recruit ทั้งทำทุกอย่างนะครับ และตอนท้ายในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมก็ต้องติดตามว่ามันไปถึงไหนแล้วล่ะ recruit ส่งสอบกันกี่คนเดือนนี้2 เดือนนี้กี่คนไปไตรมาสหนึ่งกี่คนแล้วกี่ทุกอย่างอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญ และสุดท้ายสิ่งที่ผมคาดหวังที่อาจารย์ถาม คาดหวังมากที่สุด ในเดือนนี้ ก็คือเราอยากให้ทีมของเราเนี่ยไปเวียดนามกันสักหนึ่งคันรถบัสโอเคไหม
โอเค
ทุกคนไปเวียดนามโอเค
นะคะขอบพระคุณค่ะพี่ค่ะ